สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงกลุ่มตัวละครที่โดนแซะโดนแซวเยอะที่สุดในจักรวาลมังกรหยก คงจะหนีไม่พ้น7ประหลาดกังหนำ ผมไปอ่านไม่ว่าจะที่ไหนในเฟซในพันทิปในกลุ่มไลน์หรือว่าในคอมเมนต์ต่างๆ จะต้องมีการแซะการด่าการดูถูกพวก7ประหลาดกังหนำนี้อยู่แทบตลอด ทั้งที่พวกนี้เขาก็อยู่ฝั่งพระเอก แล้วก็เป็นจอมยุทธฝั่งคุณธรรมด้วยนิสัยโดยรวมก็ดีอยู่ ส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจได้นะ อย่างแรกเลยก็คือด้วยนิสัยของตัวพี่ใหญ่อย่างกัวเต็งอักเนี่ย บางทีมันก็น่ารำคาญน่าหมั่นไส้จริงๆ ถึงแม้พื้นฐานเขาจะเป็นคนดี แต่ว่าเขาหัวรั้นทิฐิสูง บางทีก็ปากเสีย ก็ไม่แปลกที่คนดูจะไม่ชอบ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของพลังฝีมือ อย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะว่า เวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ย เรื่องราวก็มักจะวนเวียนอยู่กับพวกตัวท็อปๆที่แบบเก่งมากๆ ไอ้พวกที่แบบไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นก็เลยดูกากไปเลย ซึ่งเจ็ดประหลาดกังหนำก็เข้าข่ายทำนองนี้แหละ เขามีอิทธิพลอยู่ในแถบกังหนำก็น่าจะเก่งมากกว่าพวกชาวยุทธทั่วไปนับหมื่นคนนั่นแหละ แต่ถ้าไปเทียบกับพวกตัวเก่งๆในเรื่อง กลุ่มนี้ก็ถือว่าอยู่ล่างๆเลย คนดูก็เลยไม่ชอบ รู้สึกว่ามันไม่เก่ง ทีนี้ความชอบหรือไม่ชอบก็ตาม พอมันมาอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะถูกยกระดับขึ้น เหมือนกับว่ามันมีคนช่วยชมหรือว่าช่วยด่า ไอ้ความชอบหรือความเกลียดชังเนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนไปกว่าความรู้สึกเดิม พอไปหลังๆเรื่องของเหตุผลก็กลายเป็นเรื่องรองและ มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกซะมากกว่า ดังนั้นเราก็จะเห็นคอมเมนต์มากมายนะจะมีการแซะอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆด้วย บางคนก็ถามกลุ่มนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง มีข้อดีอะไรบ้างไหม ไหนใครลองบอกข้อดีของเจ็ดประหลาดกังหนำมาสัก10ข้อสิ ผมไปเห็นคอมเมนต์นี้ผมก็เลยได้ไอเดียมาทำคลิปนี้ จริงๆแล้วผมคิดได้เกิน10ข้อนะ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องแค่เล็กน้อย แล้วก็ไม่อยากจะให้คลิปมันยาวไป ดังนั้นผมตัดเหลือแค่สัก7ข้อละกัน จะได้ตรงกับชื่อแก๊งเขา ข้อแรกเลยอันนี้ชัดเจนคือเรื่องของการรักษาสัจจะ โดยเฉพาะตัวพี่ใหญ่อย่างกัวเต็งอักเนี่ย เขาค่อนข้างจะยึดถือเรื่องนี้มากๆ มีหลายช่วงตอนนะ ผมจะยกมาสักอันละกัน แต่ว่ามันอยู่ในมังกรหยกภาค2ตอนท้ายๆ คือตอนนั้นกัวเต็งอักเขาได้ข่าวสำคัญของพวกมองโก ว่าทัพใหญ่เนี่ยจะมาบุกขนาบเมืองเซียงเอียงทั้งเหนือใต้ แล้วก็ยังมีการส่งทูตไปหลอกลวงฮ่องเต้ของซอง รวมถึงก๊วยเซียนเนี่ยก็ถูกจับไปอยู่ในทัพมองโกด้วย พวกนั้นเขาคุยกันโดยไม่คิดว่าจะมีใครฟังออก แต่ว่าพอดีกัวเต็งอั้นเนี่ยเขารู้ภาษามองโก ก็เลยรีบเร่งรุดไปแจ้งข่าว แต่ว่าดันมาเจอกับไอ้สี่ตัวร้าย ก็คือพวกโซ่ทงเทียนพวกนั้นน่ะ เขาก็เลยต่อรองขอให้ไปแจ้งข่าวก่อน และรับปากว่าจะกลับมารับความตาย ซึ่งพอเสร็จเรื่องเขาก็กลับมาตามนัดจริงๆ เพราะว่าเขายอมตายแต่ว่าจะไม่ยอมเสียสัจจะ แล้วก็มีอีกหลายครั้งมากๆเลยในเรื่องของการรักษาสัจจะนะ แต่บางทีคนดูก็อาจจะไม่ชอบ อย่างเช่นเขาจะสนับสนุนก๊วยเจ๋งให้แต่งงานกับวาเจน เพราะว่าต้องรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับเจงกิสข่าน แน่นอนว่าคนดูก็จะไม่ชอบเพราะว่าคนดูก็จะเชียร์อึ้งยงใช่ไหม ต่อไปข้อดีอันที่2อันนี้ไปที่จูชงบ้าง ข้อดีของเขาก็คือความฉลาด เขาใช้ความฉลาดช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พรรคพวกมาเยอะเหมือนกันนะ คือในเรื่องเนี่ยมันมีคนฉลาดอยู่มากมาย เบอร์ต้นๆเลยก็น่าจะเป็นอึ้งยง แต่ว่าแม้แต่คนระดับอึ้งยง ก็เหมือนว่าจะยอมรับแบบไกลๆนะว่าจูชงเนี่ยฉลาดกว่า อย่างตอนที่เขาเปิดโปงฮิวโชยตึง อึ้งยงดูไม่ออก เป็นจูชงนั่นแหละที่เฉลยกลลวงเหล่านั้น แต่ตอนหนึ่งที่อึ้งยงไปที่เขามือเหล็กยังมีพูดเลยว่า หากแม้จูชงรุดมา คงจะเปิดโปงลวดลายปาหี่ของนักหลอกต้มผู้นี้ออก เรากลับต้องยอมศิโรราบ แสดงว่าในใจอึ้งยงเนี่ยก็ให้ความนับถือความฉลาดของจูชงอยู่ แต่ตอนท้ายๆที่นางไขคดีเรื่องเอี้ยคังได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหลักฐานที่ได้มาจากจูชงนั่นแหละ ต่อไปข้อดีอย่างที่3ก็คือความเสียสละแน่นอนว่าก็มีหลายครั้งเหมือนกัน อย่างครั้งหนึ่งเป็นตอนที่อาชิโกเนี่ยเขาสูญเสียพลังฝีมือไปใช่ไหม แล้วก็ไปเจอกับพวก4ตัวร้าย ตอนนั้นมีจิวแปะทงอยู่ด้วยก็จริง แต่ว่าจิวแปะทงก็ติดเล่นน่ะ ก็เลยไม่มีประโยชน์ ก็จะเป็นกัวเต็งอักนั่นแหละที่บังเอิญมาเจอ เขาก็คอยคุ้มครองจนมาซ่อนในถ้ำ อาชิโกบอกโอ้อาจารย์ใหญ่ของเจ้าเนี่ยประพฤติถือคุณธรรม อยู่เป็นเพื่อนเราภายในถ้ำ คอยต้านทานศัตรู ตกลงใจสละชีวิตของตัวเอง คือกัวเต็งอั้นเนี่ยสู้พวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาก็จะยอมสู้จนตัวตาย เพื่อจะช่วยเหลืออาจิกงอะนะ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาเลย ข้อดีต่อไปก็เป็นเรื่องความสามัคคีละกัน อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมาก อย่างที่เรารู้แหละว่ากลุ่มนี้สามัคคีกันมาก ไม่เคยแตกแยก ไม่เคยทะเลาะกัน ช่วยเหลือกันตลอด คือเขาคบหากันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะ ก็เลยมีความผูกพันกัน เข้าใจนิสัยของกันและกัน เวลาสู้ก็สู้พร้อมกันแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นส่วนที่ทำให้คนไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าเวลาสู้พอสู้ด้วยกันเนี่ยก็คือการรุมไง ก็ต่อไปข้อดีข้อที่5คือการรู้จักให้อภัย จริงๆข้อนี้ยากนะ การให้อภัยเนี่ยเป็นการให้ที่ยากมากๆ พวกเจ็ดประหลาดกังหนำเนี่ยเขามีความแค้นกับบ๊วยเถียวฮวงมาก คือพี่ชายของโกเต็งอันเนี่ยก็ตายไป เตียอาเซงก็ตายไป ก็เลยเหลือแค่6ประหลาดแต่เขาก็ตกลงรับปากกับเบงเงกนะว่าเขาจะให้อภัยจะเลิกล้างแค้น เพราะว่าฝั่งบ๊วยเถียวฮวงเองก็เสียหายไปเยอะเหมือนกัน เวลาดูซีรีส์บางเวอร์ชันเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจผิด อย่างของปีล่าสุดเนี่ยตอนที่ไอ้พวกเจ็ดประหลาดมาเจอบ๊วยเถียวฮวงที่บ้านของเลเซงฮวง ดูแบบโอ้โหกระเฮี้ยกระหือรือจะลงมือ แต่จริงแล้วในนิยายพวกเขาไม่ได้จะสู้นะ แต่เป็นนางนี่แหละที่จะเอาให้ได้ ก็เลยสรุปว่าเป็นให้กูเจ๋งออกไปประลองแทน หรือจะเป็นก่อนหน้านั้นตอนที่บ๊วยเถียวฮวงสลบไป ในเรื่องก็มีบอกว่า ยามนี้หากหกประหลาดแดงกังหนำคิดปลิดชีวิตนางนับว่าง่ายดายราวหยิบวัตถุจากในถุงย่าม แต่เนื่องด้วยมีข้อตกลงกับเบงเง็กก็เลยยอมปล่อยนางไป ก็คือสรุปเขารู้จักให้อภัยอะแหละ ต่อไปข้อดีข้อที่ 6 ก็คือ ความรักชาติรักประชาชน คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติเขาจะให้ความสำคัญ ต่อให้มีธุระด่วนมีเรื่องสำคัญอื่นๆ แต่ว่าถ้าไปเจอเรื่องที่มีการทำร้ายประชาชนอะไรแบบนี้พวกนี้จะยอมทิ้งเรื่องอื่น อย่างตอนที่พากุ้ยเจ๋งจะมาประลองกับเอี้ยคัง มันใกล้จะถึงวันนัดแล้ว และเป็นนัดที่โคตรสำคัญเลยเพราะว่ารอมา 18 ปี ตอนนั้นเขาบอกว่ากำหนดนัดประลองฝีมือที่เมืองเกียเฮงกระชั้นใกล้เข้ามาแล้ว ไม่อาจเสียเวลาชักช้าอีกต่อไป แต่พอเจอเรื่องร้ายเกี่ยวกับประเทศชาติเขาก็บอกว่ามีชนชั้นอันร้ายกาจมากหลายมาชุมนุมที่นครหลวง คงต้องมีแผนอุบายอันใหญ่หลวง เกรงว่าเป็นผลร้ายต่อราชวงศ์สอง ไม่แน่ว่าคิดทำร้ายราษฎรชาวฮั่นของพวกเรา เมื่อถูกพวกเราประสบพบเหตุมิอาจไม่เกี่ยวข้องได้ เขาก็เลยเลือกไปช่วยทางนั้นก่อน แต่ก็ให้ก๊วยเจ๋งแยกเดินทางไปคนเดียว หรือจะเป็นตอนที่เจอกับฮิวโชยตึง ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าเป็นตัวปลอม คิดว่าเป็นฮิวโชยยิม ซึ่งฮิวโชยยิมเนี่ยเก่งมากๆ แต่พวกนี้พอได้ยินว่าเขาจะให้สวามิภักดิ์กับพวกกิม ผู้เจ็ดประหลาดก็ไม่กลัวนะ ก็ลุกขึ้นมาต่อต้านทันที คือพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติเขาจะสู้เต็มที่อ่ะ ต่อไปข้อดีข้อที่ 7 คือการรู้จักยอมรับผิด หรือว่าการรู้จักสำนึกผิดนั่นแหละ เรื่องนี้ก็ยากมากเหมือนกัน ยิ่งสำหรับคนที่มีอีโก้สูงหรือว่ามีทิฐิสูงเนี่ย จะให้ยอมรับผิดมันยากมาก อย่างถ้าเป็นอึ้งเอซือเนี่ยโอ้โหถ้าจะไม่มีทาง แต่ของเจ็ดประหลาดเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้าง ถึงจะไม่ 100% บางครั้งก็จะดื้อรั้นอยู่ แต่ครั้งที่สำนึกผิดจริงๆเนี่ยก็มี อย่างตอนที่เขาสู้กับคูชูกี่แล้วสรุปตอนท้าย เห็นว่าในวัดเนี่ยดันมีผู้หญิงซ่อนไว้จริงๆ พวกเขาก็เสียใจ หรือตอนที่กัวเต็งอักรู้ความจริงว่าอึ้งเอซือไม่ใช่คนที่ฆ่าอีก5คนนั้น เขาก็รู้สึกผิดต่ออึ้งเอซือแล้วก็อึ้งยงมากๆเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยคิดจะลอบตีอึ้งยงตอนนอนหลับด้วย ตอนนั้นเขาก็รำพึงในใจ เรากัวเต็งอักประพฤติเที่ยงธรรม หลายสิบปีมานี้ไม่เคยกระทำเรื่องราวละอายต่อฟ้าดิน ยามนี้ลอบทำร้ายผู้คน ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งหลับอยู่ ย่อมไม่ใช่พฤติการอันเปิดเผย แต่เราจะยอมตายเพื่อตอบแทน ถือว่ามีคำว่ากล่าวกับนางแล้ว ก็คือจะลอบฆ่าแต่ว่าก็จะเอาหัวพุ่งชนเสาตายตาม ทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ยในช่วงที่อึ้งยงออกไปไขคดี เขาถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจผิด ในนิยายบอกว่ากัวเต็งอักรับฟังจนใจสะท้านปานจะขาดรอน ยามนี้ค่อยได้คิดว่าที่แท้อึ้งยงดูออกแต่แรก ว่าฆาตกรที่ฆ่าคนเป็นเอาเองหงกับเอี้ยคัง เขาก็คิดในใจสาวน้อยอันประเสริฐขอเพียงเจ้าบ่งบอกต่อเราว่าฆาตกรเป็นใครก็ใช้ได้แล้วยายต้องเสียสละชีวิตด้วย แต่เขาก็คิดได้เราค้างคาวเหินฟ้ามีอารมณ์วู่วามถึงเพียงไหน ทั้งที่ตามืดบอดยังยืนการป้ายความผิดไปที่พวกนางสองพ่อลูก ต่อให้นางบ่งบอกเราไหนเลยจะยินยอมเชื่อกัวเต็งอักเอ๋ยกัวเต็งอักเจ้าโจรอุบาทคนตาบอดโสโครกเป็นเจ้าบีบบังคับให้สาวน้อยอันประเสริฐนางนี้ไปหาความตายเอง แล้วก็ด้วยความรู้สึกผิดเนี่ยแหละ ตั้งแต่นั้นมากัวเต็งอักก็จึงรักอึ้งยงมากๆ ตามที่เขาบอกนะว่า ยามนี้กัวเต็งอักทั้งนิยมเลื่อมใส ทั้งรักเวทนาต่ออึ้งยงจนจับใจ แล้วตอนไปเจอกับโก้เจ๋งเขาก็ตบหน้าตัวเองใหญ่เลยตบแบบตบแรงด้วยนะตบหนักๆเลยอ่ะเพราะเขารู้สึกผิดมากๆเขาบอกว่าเราสมควรตายเราตามืดบอดหรือว่าหัวใจก็พลอยมืดบอดไปด้วย อันนี้ก็คือ7ข้อดีของ7ประหลาดกังหนำจริงๆแล้วจะมีอีกหลายอย่างนะความมุมานะความถ่อมตนความมีเหตุผลอะไรอีกมากมายแต่นี่ก็พูดถึงแค่ในส่วนของนิสัยใจคอถ้าไปพูดถึงเรื่องของพลังฝีมือหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำมีอีกหลายช่วงที่สร้างประโยชน์อย่างความมือเบาของจูชงเนี่ยก็ช่วยคนไว้ได้เยอะช่วยแก้พิษให้กับหลายคน กูเจ๋งเองเนี่ยที่ได้ฝึกท่องก้าวอิมส่วนหนึ่งก็มาจากการที่จูชงไปจิกมาเนี่ยแหละและยิ่งพวกชาวบ้านต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็ช่วยเหลือคนไว้มากมายโดยรวมก็ถือว่าพวกนี้เป็นคนที่ดีมีคุณธรรมแต่ว่าคนดูกลับไม่ค่อยชอบ ซึ่งก็เข้าใจได้นะเพราะว่าตัวกัวเต็งอ้าเนี่ยบางฉากมันก็น่าหมั่นไส้จริงๆคลิปนี้อาจจะขัดใจหลายคนบ้างเพราะว่าเอาตัวละครที่คนไม่ค่อยชอบมาพูดถึงข้อดีแต่เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงความน่ารำคาญของไอ้กัวเต็งอักเนี่ยแหละก็ไว้รอดูนะแต่อาจจะเป็นคลิปไหนก็ไม่รู้แหละแต่เดี๋ยวจะทำส่วนคลิปนี้คุณรู้สึกอะไรยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยหรือว่ายังเกลียดเหมือนเดิมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ